แล้วมีทีมงานทั้งหมด8คนเอา2ตัว ใครสั่นกระดิ่งเรียกเรา สวยมาก สีมันเหลืองทอง นี่แหละครับหอมเจียวหอมจังหอมทั้งกระมังหอมเจียวกินเลยได้ไหม
ดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่นี่เขาขายกันอย่างเงี้ยเหรอชามเท่าไหร่พี่ จริงเหรอ45เส้นอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีเส้นเลย คุณเป็นอะไรกับเขาเนี่ย ปกติคนอื่นเขาสั่งไม่ได้อย่างนี้ตกใจฮะไม่ใช่อะไร เอาดูเขากินน่ากินไหมนี่ของกินแค่ต้นทางครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะปั้นจัน อ๋อห้องจันปั้นจันนั่นดารา <laughs> ตรงนี้เสรีไทยแยก7ตรงข้ามนวมินทร์14ครับถ้าตรงมาจากแฮปปี้แลนด์เข้ามาตรงนี้ได้เลยจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยของกินมีแต่เช้า 4 5 6 โมง7 โมง8 โมง9 โมง10 โมงเลิกขายกี่โมง11 โมงขายหมดแล้ว หมดอ๋อหมดคนโอเควันนี้ที่มาเนี่ยเพราะว่าของกินมันเยอะลุยเลยดีกว่าขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับสุดยอดเลยปลาต้องโกเกลียวแล้วมันต่างกับปลาต้องโกธรรมดาไงร้านนี้อะไรอร่อยสุด
ปาตังโก
ตัวนี้เลย น้ำเต้าหู้โอเคขอบคุณมากครับ
พี่หล่อที่สุดเลย
ขอบคุณมากครับ
หนูติดตามเรื่องนี้ตลอดเลย
ติดตามเรื่องนี้ด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณดีนะครับงั้นเราซื้อไปเลยครับเขาบอกอร่อยแล้วมีทีมงานทั้งหมด8คนเอา2ตัว เอาตัวใหญ่2ตัว ตัวเล็ก8ตัวโอเคโอเค40 บาทขอให้ขายดีขายดีโทษนะกินเลย อะไรจ๊ะ เฮ้ยขนมครกของชอบเลยโหเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เป็นแบบบ้านไม่เอาค่ะ อันนี้อยากให้
ไม่เอาฮะ
แล้วก็ขอถ่ายรูปแทน
ไม่ใส่น้ำตาลได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็น signature ของภาคใต้
อ๋อเหรอต้องโรยน้ำตาลแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวผมขอเก็บไว้นี่ก่อน
นะคะไว้ทานกับกาแฟนะคะ
อันนี้อะไรจ๊ะ
ขนมไข่ไข่กรอบโบราณ
ขนมไข่ อันนี้เขาดูก่อนเขาดูก่อนแต่เย็นนะอย่าเพิ่งใส่กระเป๋าเดี๋ยวเขานึกว่าผมมาใส่บาตร <laughs> ขอบคุณมากครับอันนี้ขนมครกโอ้ชอบมากเลยขนมครกเปิดกรอบๆเดี๋ยวชิมก่อนนะเขามีน้ำตาลต่างหากอันนี้น้ำตาลใส่แดงอ๋อเขาต้องการแบบนี้
เป็นแบบโบราณ
พอกินน้ำตาลแล้วดีดเลยอ่ะ ดีเลยดีเลย
อันนี้ไก่ต้มขมิ้นอันนี้ผมชอบมากเลย
ต้มไก่ไก่ เอาล่ะ แล้วป๊อกชอบทานอะไรคะ
เดี๋ยว ล็อกเหรอฮะเพราะชอบกินข้าวกับผมนี่แหละครับ
เฮ้ย
เดินมากินน้ำมากินนมมานี่ อุ้ยเสียงพุง
ไก่ครับผมไก่ทอดครับ
แหมไม่เสียงก็เอ้ยใครสั่นกระดิ่งเรียกเรา
เอาเนี้ยวไก่ครับเนี้ยวไก่
โอ้นี่เขาเรียกแบบนี้นะนี่คือวิธีเรียกลูกค้าเหรอครับ
ครับผมครับ
อ๋อเรียกกันแบบนี้นะชื่อร้านนี่ไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่น้อง
อัสลิต้าครับ
เป็นชื่อของใครครับ
เป็นชื่อของหลานคนแรกในบ้านครับ
โหแจ๋วอ่ะที่นี่เขาให้แบบว่าหลานคนแรกในบ้านเอามาตั้งชื่อเลยครับน้องอัสลิต้าสาขาหนึ่งแปลว่ามีหลายสาขา
มีหลายสาขาครับ
กี่สาขาครับ
12 สาขาครับ
12 สาขาสุดยอดมากฮะจะบอกว่าที่นี่มีไก่เยอะแยะเลยครับมีหลากหลายเลยขอไปดูใกล้ๆกันนะมีหลายขนาดนี่นี่ข้างหลังต่ออีกที่หนึ่งมีอีก 3-4 กระทะครับตรงนู้นครับมีทีมงานทอดอยู่อีกแต่ว่าที่นี่ไม่ธรรมดาครับแน่นอนเขามี12 สาขา
ครับ
สาขาไหนบ้างฮะ
ก็มีหน้ารามฮะมีซอย 53ครับวัดเทพลีลาครับผมแล้วก็สวนเพื่อชาติสวนสยามกีบหมูครับ
หน้ารามคำแหง พระเทพลีลา ฮะ นี่ฮะ
บางชันครับมีเยอะครับ
มีเยอะฮะที่คุณพูดมาเนี่ยคือจำไม่ได้
ครับ ครับมีเยอะมีเยอะเบอร์นี้นะ
เยอะใช่ แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
ผมสมชายครับล่อหมัดครับผมแล้วก็พี่ชาย
ลองมาสมชาย บางแอน พี่สมชายกับบางแอนสองคนเป็นพี่น้องกันนะพี่
ครับผมครับ
โอเคครับวันนี้มาที่นี่เพราะเขาบอกว่าที่นี่มีสาขาเยอะที่แน่คือความอร่อยของเขาอร่อยยังไงทำไมถึงอร่อยถูกไหม
ครับ
เขาบอกข้าวเหนียวนุ่ม ใช้ข้าวเหนียวที่ไหน
ใช่ครับ เป็นข้าวเหนียวปกติทั่วไปครับแต่มันอยู่วิธีการนึ่ง
อยู่ที่วิธีการนึ่ง
ใช่ครับ
ไอ้ชาข้าวเหนียวอร่อยยังไงไก่อร่อยยังไงชิมเลยดีกว่าอะไรอร่อยสุดสั่งเลย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้
คนนิยมสั่งอะไรสุด
เอาไงสับหน่อย ส่วนมากเป็นเนื้อหน้าอกเนื้อสะโพกชิ้นใหญ่ครับ
เนื้อหน้าอก ตรงนี้อ่ะพี่
ตรงไหนดีพี่ตรงไหนตรงไหนดี
ตรงนี้อ่ะพี่ถือเลยพี่ไม่ต้องเลยนี่ผมถือแล้ว
โซโล่เลยนะพี่นะ
ไม่เป็นไรพี่ <laughs> สบายมากสบายมากโถ
ที่นี่ไม่เหมือนคนอื่นคือว่าเรื่องหัวหอมครับ
ยังไงพี่ อันนี้คือหอมเจียว
ใช่ต้องเจียวสดๆตรงนี้ครับ
เพราะว่าน้ำมันก็หอมด้วย
ครับ
โหท่านผู้ชมครับหอมมากครับ ขอโทษนะ
มันต้องใช้มือนะ แต่ทอด
โหนี่ นุ่มด้วยครับ นุ่มมาถึงไก่เลย
พอกินแล้วต้องบอกสุดยอด
ผมไม่ต้องน้ำจิ้มนะขอจิ้มเปล่าๆ
ครับ
แล้วก็คำหนึ่งสุดยอดเดี๋ยวกันนะ สุดยอดร้อยจังหู้นี่ร้อยมากๆนี่ ขายยังไง
ก็จะมี40 บาทครับนะตัวชูโรงเรา40 บาทแล้วก็20 บาทแล้วก็
อันนี้ตัวชูโรงเหรอ
ครับผมเป็นเนื้อสะโพกอก
สะโพก อกนี่ตัวชูโรงอันนี้เป็น
แล้วก็ชิ้นเล็ก20 บาท
เหรอไม่แพงเลยนะ
ครับส่วนข้าวเหนียวก็ห่อ5 บาท10 บาท
น้ำจิ้มแทบไม่ต้องเลยนะความจริงแล้วเนี่ย ทำเองไหม
ทำเองครับ
ทุกอย่างทำเองหมด
ทุกอย่างหมด
ขายมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีครับกับพี่ชาย
คิดยังไงถึงขายไก่ทอด
ก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ที่ใต้เนาะเห็นไก่ทอดหาดใหญ่นะผม
อืม
เป็นคนสงขลา
อืม
ก็ของที่ดีที่สุดในสงขลาคือไก่ทอดหาดใหญ่
อืม อืม
ก็เลย ขึ้นมากรุงเทพมาขายไก่ทอดหาดใหญ่
คิดสูตรเอง
สูตรของพ่อ
ผมฟังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่ครับแต่ว่าคือให้เขาพักผ่อนดีกว่านะแต่เราเป็นบริหารแทนเอง
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเราอยากรู้ว่าเขาทำยังไงอร่อยจังเลยต้องรู้ก่อนว่าข้างในครัวเริ่มแรกวิธีการของเขาโชว์ได้ไหมครับโชว์ได้ไหมครับอันโชว์เลยไปครับเชิญครับ
ครับ ได้ครับ
ครับจากหน้าตลาดเลยพามาบ้านเลยครับนี่สองพี่บังผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะครับไก่ทอดอัสซิต้าข้างหลังนี่กำลังสับ ทำไมไก่มันถึงได้เป็นสีนั้นครับ
ใส่ขมิ้นครับขมิ้นเป็น
ขมิ้น
ครับ
อ๋ออันนี้เราสั่งจากไหน
ก็คือตอนที่มาจากโรงเชือดเป็นของ
น้ำขมิ้นเลย เห็นบอกว่าเป็นต้องเป็นของมุสลิม
ใช่ครับ มันจะมีฮาลาลเกิดขึ้นมาครับ
ฮาลาลคำว่าฮาลาลคืออะไรอธิบายผมฟังหน่อย
คือขั้นตอนวิธีการทำคือจะต้องสะอาด
สะอาดคือสะอาดถูกหลักตามอิสลามเช่นเชื่อต้องมีการอ่านเหมือนสวดมนต์เหมือนอะไรเงี้ยนะเชื่อ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องมีวิธีการล้างจะต้องสะอาดอย่างน้อย3 ครั้ง
สาม
แล้วก็ใช้ได้
ผ่านแล้ว
ใช่ครับ
ใช้ได้แล้ว
ดังนั้นที่เห็นนี่คือผ่านกระบวนการที่ว่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วจึงเอาไป
เรียบร้อยครับ
ขมิ้นยังไงฮะชุบ
พอบดพอเครื่องบดขนออกหลุดเขาก็จะโยนไปในบ่อขมิ้น
อ๋อ
มันเป็นเคล็ดลับตรงนี้ฮะ
ปกติเราสับเราแบ่งเป็นชิ้นๆยังไงครับ
ก็คือแบ่งเป็น สองส่วนคือมีอกนะฮะแล้วก็สะโพกแล้วก็แยกปีก
ครับ อกนี่ทำเหมือนคนไม่ให้มีสองอก
ไม่ <laughs> อกก็แบ่งครับแบ่งเป็นอกใหญ่ครับ
เอาแบ่ง โอเค คือหลักๆมีเท่านี้เลย
ใช่ครับ
ครับผม
มาถึงขั้นตอนนี้พร้อมทำต่อ
หมักไก่ครับ
อันนี้แหละทุกคนอยากรู้ผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนอยากรู้เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลยครับผม
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยครับมาเลยฮะ
วิธีการ
มีกระเทียมครับผมนะนี่ซีอิ๊วฝาเขียว5ช้อนนะครับอันนี้เกลือครับเกลือประมาณช้อนหนึ่งครับน้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะนะช้อนครึ่งหนึ่ง
กระเทียม แล้วก็ถือว่าเป็นน้ำหมักแล้ว
ใช่ครับอันนี้ก็คือเสร็จนะฮะเหลืออย่างเดียวครับ
เหลื
แป้ง
อแป้งอย่างที่บอกนะครับแป้งอเนกประสงค์
อเนกประสงค์ครับประมาณ10
ครับ
15ช้อนได้ประมาณ
ครับ
นะฮะ อันนี้คือเรียบร้อยครับแล้วก็ต้องคนไว้ประมาณสัก10 นาทีเนาะ
ครับทำน้ำทิ้งไว้ก่อน10 นาที
ใช่ครับเพื่อให้มันเข้ากันหลังจากนั้นก็คือเราก็จะไปเอาไก่ชิ้นส่วนที่เราชำแหละมาเรียบร้อยฮะลงเลยครับ
แล้ว ครับ อันนี้สูตรนี้หมักได้มันสักกี่กิโลครับ
ตรงนี้จะอยู่ราวๆประมาณ5 กิโลถึง10 กิโลได้ครับประมาณนี้
5 ถึง 10 กิโลครับเอาละครับอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็เขาเลย
ครับ แล้วก็คน เขาครับ
เขาอย่างนี้เนี่ยแล้วต้องทิ้งไว้อีกไหมครับ
10 นาทีก็ได้ครับเพราะว่าน้ำแป้งมันอยู่ตัวของมันแล้ว
โอ้ครับครับ
ก็คือเราแป้งสามารถปุ๊บชิมไปก็สามารถลงได้เลย
อ๋อครับครับครับ
ครับไก่ยิ่งทอดเร็วยิ่งอร่อยครับเพราะว่ามันสดพอลงกระทะเลยสุกเราได้กินเลยครับ
อ๋อ ยิ่งอร่อย งั้นแปลว่าอันนี้ทอดได้เลยไหม
ได้เลยครับเรียบร้อย
เอาจะรออะไรล่ะ
ครับผม
ก็ทอดเลย โอเคครับไปควรจะเป็นน้ำมันร้อนประมาณไหน
ครับผม
นี่เดี๋ยวดูกัน
น้ำมันประมาณร้อนประมาณเริ่มต้นจากแรงก่อนนะฮะแล้วก็เป็นไฟกลางครับเนาะ
ครับ ครับลุยโลด
เอาเลยครับ
เทคนิคการทอดอันนี้เรามีรวมหมดเลยทุกหลายๆชิ้น
ก็ได้ครับแต่ว่าจะขึ้นก่อนไงฮะที่ผม
ก็ได้ครับผม
แต่ว่าต้องดูกันเอง
บอกว่า
ใช่
ผมต้องบอกว่าคืออันนู้น8 นาทีอันนี้3 นาทีอันนี้5 นาทีเรารู้เลยฮะว่าอันนี้3 นาทีแล้ว
หมายถึงว่าใช่หมายถึงว่าปีนี้5
นี่แหละ
นาที
อันนี้ปีกแป๊บนึง
ขึ้นก่อนครับ ถ้าเป็นหน้าอก
ต้องสังเกตให้ดี
ครับผม
อันนี้สังเกตเองครับลุงครับ
ครับ
มันมีหลากหลายชิ้นส่วนนะครับอกก็อกปีกก็ปีกนะครับสะโพกก็สะโพก
โอเคได้แล้วไหมได้
สังเกตดูให้ทอดมันนี่จะเห็นเลยว่าน้ำมันเนี่ยใส คือสูตรแป้งเขาลงตัวดีมากครับสวยมากสีมันเหลืองทอง มาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้ค่อยๆทยอยขึ้นนะฮะ
ขึ้นแล้วครับผม ปีกจะขึ้นก่อนครับผมปีก
สังเกตปีกขึ้นก่อนนะฮะ
ครับผม
อันนี้สุกเร็วสุด มา
แล้วก็จะเป็นเนื้อหน้าอกเนื้อหน้าอกจะ
ครับ ตามมา
ตามมาครับผม
ถามอีกหนึ่งครับหอมเจียวก็ต้องหมักถูกไหม
ครับผม
เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นวิธีการก็จะคล้ายๆกันครับไปแล้วครับ หอมเจียวใช้เวลาทอดนานมากแค่ไหนครับ
ประมาณ 2-3 นาทีครับ
ประมาณ
ว้าวไวงั้นเลยนะ ครับนี่เลยครับหอมเจียวหอมจังหอมทั้งกระมังหอมเจียวกินเลยได้ไหม <laughs> ชิมเลยเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ชิมแล้ว
โอเคครับพี่นี่เลย ร้อนร้อนร้อน โอ้ยท่านผู้ชม
จะมีขมิ้นในงานะ
นี่โอ้นี่ มันดีตรงนี้แหละมันเห็นขมิ้นอย่างนี้เลยนะเหลืองอย่างนี้เลยครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ใช่ครับ จิ้มกับหอมเจียวอร่อยครับกิน
กรอบๆ อร่อยมาก
เนี่ย ทำง่ายๆครับแต่ว่าต้องใส่ใจลงไปครับ
ใช่อันนี้แหละร้อยจังหู้
ครับ
สุดยอด ไก่ทอดหาดใหญ่เห็นไหมมันมีสตอรี่มันมีเรื่องราวของความอบอุ่นใครบอกว่ามันเป็นแค่ไก่ทอดแต่มันคือสิ่งที่เขา เอาความคิดเอาหัวใจเอาจิตวิญญาณทุ่มเทแล้วสร้างสรรค์ออกมา
ครับ
ต่อยอดจากคุณพ่อบรรพบุรุษเนาะไล่มาแล้ววันนี้เขาทำสำเร็จครับมี12 สาขาแล้วก็เชื่อว่าอนาคตถ้าคนสนใจคุณรับไปทอดต่อเลยก็ได้คุยกันนี่คือธุรกิจที่เราจะส่งเสริมต่อยอดต่อเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเราช่วยกันอันนี้พัฒนาไปด้วยกันเพราะวัตถุดิบดีๆแบบนี้เอาว่าเอาเบอร์โทรศัพท์ไปกันแล้วกันนะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เบอร์ผม 0824981270 ครับ
บางแอนครับ
0850689573 สนใจติดต่อโทรได้เลยครับผม
อ้าวอย่างที่บอกมันต้องต่อยอดเดี๋ยวขอเนี่ยนำกลับไปกินต่อเอ้ยไม่ใช่นำกลับไปต่อยอดจริงมันยอดอยู่แล้วขออนุญาตนำกลับไปที่สตูไปทำอะไรสนุกสนุกดีกว่านะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
เด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับกลับมาช่วงนี้ครับต้องบอกเลยว่าเราได้ไก่ทอดหาดใหญ่อิสลามมันหอมมันอร่อยมากแน่นอนครับกลับมาต่อยอดคือเขายอดอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าอะไรที่กินกับไก่ทอดนอกจากไก่แล้วก็จะมีข้าวแน่นอนข้าวที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นข้าวที่เรากินกันปกติจากหุงข้าวธรรมดาเราทำเรื่องของข้าวมันนี่ข้าวมัน กินแบบว่าไร้กังวลนี่นะครับ Tasty Fit อันนี้เรากินแบบไร้กังวลเราใช้นี่เลยกะทิธัญพืชใช้ได้เหมือนกะทิจริงและนี่คือเมนูที่มีชื่อว่าไก่ทอดหาดใหญ่กับข้าวมันกะทิธัญพืชข้าวที่เราใช้ผมเลือกใช้ข้าวหอมมะลิไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ทำได้อีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ผมจะมาแบบว่าถ้าเป็นหม้อหุงข้าวเราก็ใช้หม้อหุงข้าวได้เลยเวลาเข้าครัวเฮ้ยที่บ้านมีแค่นี้ทำไงอ่ะก็ทำได้ฮะเพราะว่านี่คือวิธีการ ทำข้าวแบบสนุกๆเนาะก่อนอื่นอันนี้ใช้นี่ Tasty Fit กะทิธัญพืชซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลลดปัจจัยเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจในการเป็นโรคหลอดเลือดดีมากครับที่สำคัญคือเขาได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นอาหารไทยหัวใจดีนี่ตานี้เลยเป๊ะเพราะฉะนั้นท่านปลอดภัยแน่นอนครับตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลยืนยันครับกินได้ไร้กังวล เหมือนกะทิจริงเป๊ะเอาละตรงนี้ตั้งไว้ก่อน มาเริ่มกันที่ตัวข้าวข้าวปกติเขาก็จะซาวตัวนะครับใช้มือใช้นิ้วให้ดูเดี๋ยวดูนี้ถ้าปกติเนี่ยถ้าข้าวมาเราก็มาดูว่ามันมีเศษผงเศษอะไรถ้าท่านไม่มั่นใจก็ซาวข้าวอย่างนี้ ฮะ อันเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะซาวใช้น้ำเยอะครับแล้วก็จะดูว่าเศษสิ่งสกปรกมันจะลอยขึ้นมาครับดำๆมันจะลอยขึ้นมาถ้ามันมีน้ำพวกนี้ทิ้งครับ ซึ่งเขาซาวเยอะครับทิ้งเลยบางทีเราก็ต้องรู้ว่าการซาวข้าวสมัยนี้ถ้าเขาคัดฝุ่นมาอย่างดีแล้วมันใช้ได้เลยครับอันนี้ผมแค่ให้ดูว่าผมน้ำมีประมาณนี้ผมไม่อยากเทมันออกเพราะมันไม่สกปรก ผมจะบอกว่าผมจะผสมส่วนผสมหนึ่ง ฮะ นี่เลย เนื่องจากเราทำข้าวมันกะทิธัญพืชใช่ไหมครับแน่นอนส่วนผสมต้องมีกะทิใช้ได้เหมือนกะทินี่เลย Tasty Fit แล้วผสม1ต่อ1เอาง่ายๆจำง่ายๆก่อน1ต่อ1 Tasty Fit ครับอันนี้ขยับไปนิดนึง แล้วเราก็แค่ตวงข้าวนี้ผมตวง2ถ้วยตวงโดยประมาณเราก็ใช้ กะทิธัญพืช Tasty Fit สัก1ต่อ1เรามีน้ำอยู่แล้วในนี้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นประมาณอัตราส่วน1ต่อ1ครึ่งโดย ปริยายโอเคครับอันนี้ แล้วก็ใส่ Tasty Fish กะทิธัญพืชลงไป1ส่วน โดยประมาณนี้ โอเคและน้ำเปล่าอีก1ส่วนนี่1ส่วนลงไปมันก็จะเกิดความใสสบายแบบนี้เอาประมาณนี้ก่อนให้เห็นว่านี่ครับกะทิธัญพืช Tasty Fish เนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นครีมที่สวยแล้วก็เข้มข้นจากตรงนี้ เราได้ส่วนที่เป็นน้ำโอเคครับผมก็จะบอกว่าตั้งเตาให้ร้อนครับเพราะเดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิธัญพืชผสมน้ำเรียบร้อยแล้วโอเค ไม่ใช่ นั่นแหละครับนิดเดียวครับแค่มันเป็นหอมๆค่อยๆครับ โอเคครับเราก็จะค่อยๆผัดเข้าไปครับ ปกติถ้าหุงข้าวแบบโบราณหุงข้าวใส่น้ำเยอะครึ่งหนึ่งปิดฝาเอาไม้ขัดปุ๊บเป็นเตาถ่านมันก็จะหอมถึงเวลาเดือดประมาณสัก15 นาทีเขาก็จะค่อยๆรินน้ำออกรินน้ำออกคือเขาเรียกว่าหุงแบบเช็ดน้ำสมัยนี้ไม่เห็นแล้วสมัยก่อนคุณแม่ให้เช็ดบ่อยฮะเพราะว่าทำหกครับไม่ใช่อะไร ผมบอกว่าอันนี้ผัดไปด้วยกันได้คือลูกเดือยครับสักช้อนหนึ่ง ลูกเดือยจะสุกช้าหน่อยน้ำนิดหน่อยครับ เอาละครับอันนี้เป็นของเหลวครับนั่นก็คือที่เราผสมไว้1ต่อ1ใช่ไหมครับอันนี้ผมจะหรี่ไฟแล้ว หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนค่อยๆให้ข้าวเขาอิ่มไปกับตัวกะทิธัญพืชของเราอันนี้เราก็จะให้น้ำเขาท่วมได้เลยครับ กลับมาใช้นี่แล้วกันเพราะว่า ไอ้นี่มันนุ่มไปหน่อยถ้ามีเตาอบก็เอาฝาปิดนะหรือฟอยล์ปิดแล้วใส่เตาอบ180 องศาประมาณ25 นาทีออกมาก็จะเป็นข้าวอบที่แบบว่าหอมมันเรียบร้อยดีนะครับ อ่าฮะโอเค นั่นอย่างนี้ค่อยๆไปครับค่อยๆให้เขาอบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต่อข้าวมันต้องมีอะไรบ้างกินกับไก่แน่นอนข้าวมันต้องมีส้มตำข้าวมันก็คือข้าวมันส้มตำแบบไทยๆ โอเค มาเริ่มกันแบบ พริกกระเทียมดีกว่านะอันนี้คือพริก เวลาไปตามกองถ่ายหูชอบมากเลยเขาถามว่าพี่ตั๊กชอบกินเผ็ดไหมชอบเอาเลยพริกใส่ก่อนกระเทียมตาม ประมาณนี้ นะ กุ้งแห้งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าแช่น้ำมันนิ่มแล้วไม่มีปัญหาครับใส่ไปก่อนนำร่อง แค่นี้ครับเราก็จะมีมะเขือเทศ นะฮะ โอ้ผมชอบมากแล้วก็ใส่นะมีน้ำตาลปี๊บใน น้ำปลาซะหน่อย ฮะมะนาว นั่นแหละครับ หอมเชียว อันนี้คือ ใส่ตามชอบครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมา อันเนี้ยเผ็ดน้อยๆกำลังดีอุ้ย ลืมเลยจะไหมไหม ครับข้างล่างเขาจะแห้งครับข้างล่างเขาจะแห้งเห็นไหมครับ นี่ครับ ผมจะเติมส่วนที่เป็นถั่วซีกครับซึ่งถั่วซีกเนี่ย เราก็ให้สีสันเขานะครับ โอเคครับชิมข้าวเล็กน้อย ปรุงรสเล็กน้อยครับใส่เกลือไปหน่อย ให้ออกมันๆเค็มๆปิดฝา ให้เขาระอุอีกสัก5 ถึง 10 นาทีแค่นั้นเลยโอเคระหว่างนี้ครับมาต่อนี่คือน้ำส้มตำที่เราทำไปแล้วถั่วเล็กน้อยนี่ ผมอยาก บดเขาหน่อยหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เราจะใส่ตามลงไปสุดท้าย นั่นแหละครับกะพอให้เขา เข้ากัน นุ่มๆโอเค และที่เหลือคืออันนี้ครับนี่ครับเพิ่มสีสันและรสชาติที่สุดยอดลงไปอีก พอนุ่มๆพอครับให้ตัวมะละกอเนี่ยเขาซึมไปกับรสชาติของ น้ำซอสส้มตำที่เราทำไว้เป็นอัน จบพิธี อย่างนี้พร้อมไหมฮะกินได้แล้วมาเลย ตึ้งข้าวเราประมาณนี้ตอนนี้ชิมสิครับอยากรู้นี่ครับ นี่ครับมันจะมีความนุ่มของตัวเทสติฟิกกะทิธัญพืชของเราหอม ตัวเม็ดข้าวเนี่ยมันจะมีความกรุบอยู่ข้างในเป็นไต่ๆนิดๆและข้างนอกเนี่ยมีความนุ่มมีความหอมของข้าวที่สุกแล้วก็ซึมซับกับรสชาติของตัวกะทิธัญพืชที่เราใส่ลงไปเป็นความมันอยู่ภายนอกอันนี้ถือว่าอร่อยนะครับอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของคอเลสเตอรอลเพราะว่าในกะทิธัญพืชเขามีผลวิจัยรับรองด้วยว่าช่วยคอเลสเตอรอลรวมโดยรวมในร่างกายลด 12% ที่สำคัญคือไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง 8 ชนิด มาใส่พิมพ์กันเลยดีกว่าร้อนๆแบบนี้แหละ ผมลืมโทษ น้ำนิดนึง นั่นให้น้ำเคลือบนิดนึงครับเวลาใส่ข้าวจะได้ไม่ติดพิมพ์ โชะ ฮึบตึ้งครับ นี่เป็นส้มตำหอมมากเลย จัดจ้านจัดจ้านและแน่นอนครับสุดท้ายเลยชิ้นสวยๆที่คุณชอบนะจะหั่นสักหน่อยก็ได้ เพื่อให้เห็นว่าชิ้นงานเขาเป็นยังไงนะครับ ครับและนี่คือพร้อมเสิร์ฟครับเมนูที่มีชื่อว่าไก่ทอดหาดใหญ่กับข้าวมันกะทิธัญพืชพร้อมเสิร์ฟเชิญครับ ขออนุญาตดูข้าวก่อนเลยนะ นี่ท่านผู้ชมครับ หอมอร่อยมากครับ กลิ่นเหมือนกะทิจริงๆดังนั้น Tasty Fit ใช้ได้เหมือนกะทิจริงๆครับ หอมตำ อร่อยมากสุดยอดไม่ได้ชมตัวเองจะบอกว่าคือทุกอย่างมันลงตัวมากวัตถุดิบดี ทำแล้วอะไรก็ดีแน่นอนครับเราได้ไก่ทอดหาดใหญ่อิสลามนะครับต้องบอกว่าอันนี้ก็สุดยอดอยู่แล้วต่อยอดด้วยการทำข้าวมันใช้กะทิ Tasty Fit หอมอร่อยเหมือนกะทิจริงๆเลยเรียกได้ว่าทั้งของคาวของหวาน ใช้ได้เลยครับซึ่งถ้าคุณสนใจอยากจะใช้นี่นะครับกะทิธัญพืช Tasty Fit บอกเลยว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆครับแจกฟรีไปทดลองใช้กันเลยวันนี้เราออกอากาศใช่ไหมวันศุกร์ 1 ทุ่มพรุ่งนี้คุณติดตามได้เลยใน Facebook ของเราว่าเขาจะมีอะไรบอกเลยว่า ฟรีไปทดลองใช้อย่างที่ผมใช้ แล้วดูว่าผมพูดจริงหรือเปล่าครับอย่าลืมนะครับถึงพริกถึงขิงครับ 1 ทุ่มตรงทุกวันศุกร์ Facebook ครับออนไลน์เป๊ะๆดูย้อนหลังได้ YouTube อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนขอบคุณทุกคำแนะนำติชมตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอให้อร่อยกับข้าวมันนี่แหละกะทิธัญพืชกับไก่ทอดหาดใหญ่อิสลามสุดยอดจริงๆและนี่คือความอร่อยของคนไทยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับลา